Night, fuck being polite. I'm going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 .
เหลือ2 คน
ดีไอ้เหี้ยเพลงกูไอ้แม่เย็ด
นางเอกกว่าจะหามาได้
สวยด้วย
ค่าตัวแพงมากคนนี้ค่าตัวแพงมาก
แพงเวอร์2 วันน้ำ2 ขวด
น้ำ2 ขวด
ตัวละ20
นี่แต่ผมยังดีมีมือดีมีมือดีอยู่ ก็คือคนที่ถ่ายให้ผมนี่แหละ มาช่วยผม
ให้เครดิตให้เครดิต
กองถ่ายนี้เป็นยังไง
เป็นไง สำหรับกองถ่ายกองนี้เป็นไงบ้าง
กองถ่ายนี้นะคะ เป็นกันเองมากเลยค่ะ เลี้ยงก็ดีบริการดีค่ะ
สุดยอด
ถ่ายมา2 วันมันให้น้ำมา2 ขวด มันนัดตอนเช้าค่ะแต่มาถึงบ่าย 3นะคะเมื่อวานมันนัดตั้งแต่เช้าแต่มาบ่าย 3
แล้ววันนี้เป็นไงครับวันนี้
วันนี้มันโทรมาปลุก9 โมงแต่ถ่ายบ่าย 2น้ำตื่นยัง9 โมงน้ำตื่นยัง มันมาบ่าย 2
วันพฤหัสที่ 27 กองถ่ายเราปิดกันวันนี้
เอายังไงเอายังไงดีว่าไงดี
กองถ่ายเราปิดกันวันนี้ครับ
ทำด้วย
เอาไงเอาไง
กองถ่ายเราปิดกันวันนี้
แน่นอนแน่นอนคืนนี้ไปตื่นแน่แน่
วันนี้เราจะไปเลี้ยงกันเย้
ไปเลี้ยงไหนไปเลี้ยงไหน
จะไปเลี้ยงตืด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 หรือจะไป มีไม่กี่ที่หรอกแถวเนี้ยไม่บางก็รวม
เออเอายังไงเจอร้านไหนไปร้านไหน
เดี๋ยวเราเจอกันที่ไหนสักที่อยู่บนโลกนี้แหละไอ้สัสเว้ย
<laughs>